ไปดูกฎหมายคุ้มครองเด็กนะครับ ถูกเอามาพูดกันอีกครั้งว่าถึงเวลาที่จะต้องแก้ไขหรือยัง
เออ
นะครับ สามารถให้เด็กได้รับโทษที่เหมาะสมกับความผิด หรือให้รับโทษเท่าผู้ใหญ่นะครับ ยกตัวอย่างเคสที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเจแปนนะครับ
ครับ
ที่ศาลตัดสินประหารชีวิต
ฮะ
เด็กชายเพียงอายุ nineteen years
โอ้โหเป็นเรื่องแล้ว
ในข้อหาฆาตกรรม
เอ็กเอ็กทีนพี่สิบแปดสิบแปดไม่ใช่เหรอ
สิบเก้า nineteen อุ้ย
อ้าวเหรอ อ๋อ
ตายแล้วดูถูกฉันอีกในข้อหา
โอ้ โอ้ เช็คเช็คเช็คก็ถูกหรือเปล่า
ฆาตกรรมพ่อแม่ของแฟนสาวและวางเพลิงนะครับ
ครับพี่
เออ
ซึ่งถือเป็นคดีแรกหลังแก้กฎหมายลดอายุเยาวชนที่ก่อคดีจาก ยี่สิบ ปีเหลือ สิบแปด ปีนะครับ แต่คนนี้เขา สิบเก้า ไง ซึ่งตอนประเด็นสำคัญในการพิจารณาคดีนี้คืออัยการชี้ว่าจำเลยไม่ได้มีภาวะทางจิตและ
อืม ครับผม
อ่า
เจตนาฆ่า เพราะมีการวางแผนมาอย่างดี
เออ ครับพี่
นะครับ ในปัจจุบันญี่ปุ่นกับสหรัฐอเมริกาเป็นสองประเทศในกลุ่ม จี เซเว่น นะครับที่ยังลงโทษประหารชีวิต ด้วยวิธีต่างๆ รวมถึงการแขวนคอในญี่ปุ่น
ฮะ
การฉีดยาพิษในสหรัฐ
อืม
อ่าไอแบบนี้
นะครับ
จริง
เด็ดขาดดีนะ
จริงๆมันก็แล้วแต่แต่ละประเทศเนาะอย่างสมมติบางกรณีญี่ปุ่นเนี่ยผมก็ทราบมานะ
อ่า
อย่างสมมติถ้าไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับเด็กเนี่ยอย่างกรณีเนี่ยหมาจรจัดเนี่ยคุณรู้ไหมที่ประเทศญี่ปุ่นไม่มีหมาจรจัดเลยนะ
อืม อืม
อ่า
อืม
ถ้ามีปุ๊บเขาเห็นในรัฐบาลเขาจับเลย
อืม
แล้วก็ลมควันเลยครับ
ฆ่าเลยเหรอ
ฆ่าเลยแต่เขาจะแจ้งก่อนนะเขาจะแจ้งก่อนนะว่าอันนี้ตามที่ผมไปฟังข้อมูลมานะ
เขา ถ้าจับหมาก็จรจัดเหรอ
ถ้าใครเขาเห็นหมา
ที่ไหนที่ไหน
ที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแล้วทำไมมาอยู่นี่ตัวหนึ่งล่ะ
แล้วเขาจะประกาศก่อน
เออ
ไม่ใช่
อันนี้หนีเข้าประเทศมาปะเนี่ย
ทำไมมาอยู่นี่ตัวหนึ่งจับหมดหรือยัง
ไม่ไม่ไม่ใช่หมา ไม่อันนี้ได้ความรู้มาไงก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยบางทีแต่ละประเทศเขาจริงจังก็แล้วแต่แต่ละประเทศเนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ เขาแบบ กฎหมายเขาแข็งแรงอ่ะ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง